สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้หมอนทองพามาที่ทุ่งนา ทุ่งข้าว แล้วก็มาหักข้าวโพดด้วย หักเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าหักไปแต่ว่าแล้วก็วันนี้มาหักอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว วันนี้เรามาดูแบบมาดูทุ่งนา ทุ่งข้าว ปีนี้นะนาสี่ไร่ สี่ไร่เนี่ยหมอนปลูกข้าวเจ้าไร่หนึ่ง ข้าวเหนียวอีกหนึ่งไร่กว่า แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ปลูกสามอย่างในพื้นที่สี่ไร่ <laughs> ผลผลิตออกมายังไม่รู้นะ แต่ตอนนี้รู้เลยว่าข้าวพันธุ์อีโตสวยมาก เป็นข้าวที่ได้มาจากจังหวัดเชียงใหม่ เป็นข้าวโครงการหลวงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะว่าข้าวพันธุ์อีโตเม็ดมันสวยมาก รวงมันสวยค่ะ เดี๋ยวหมอนพาดูข้าวก่อนเนาะเจ้าเนาะ ข้าวสวยบอกได้เลยว่าข้าวงามมากเลยเจ้า แน่ อันนี้พามาดูทุ่งนาก่อนนะเจ้า ใครที่เข้ามาก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะเจ้า อ่า ขออู้เมืองแล้วกันเนาะ เพราะว่าเป็นคนเมืองนะคะ อันนี้มาดูก่อนเนาะ ทุ่งนาแห่งนี้ โอ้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 ย อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวเนี่ย พันธุ์ข้าวเหนียวเป็นข้าวดอนะคะ ข้าวที่อายุสั้น คนเมืองเขาเรียกว่าข้าวดอนะเจ้า อันนี้คือข้าวเหนียวเนี่ยเนี่ยออกรวงแล้วเนี่ย อันนี้ข้าวเหนียว <laughs> มีน้องหมาด้วย มีสองตัว โอ้โห ดูดู แล้วก็อีกตัว <laughs> อยู่ข้างใน อันนี้เป็นข้าวพันธุ์อีโตเนี่ยค่ะ สวยมาก บอกได้เลยว่าข้าวพันธุ์อีโตนี่สวย เนี่ย เอาเอาตายละต้นข้าว ไม่เหลือแล้วมั้ง ออกมาเนอะ ออกมาเฮงออกมา ทำไมไม่ดูต่อ เอาหมามันลังเข้าอ่ะ เออ นี่อีโต อันนี้อีโตเนี่ยเนี่ยพันธุ์ข้าวอีโตนี่ จะงามมากเลยเจ้า เนี่ย ดูดูรวงเขา รวงเต็ม อันนี้ข้าวพันธุ์อีโต เป็นข้าวเจ้านะคะ น้องหมอนได้เชื้อพันธุ์นี้มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า มันเป็นพันธุ์จริงๆเนี่ย ข้าวอีโตนี่เป็นข้าวดอยนะ แต่ว่าเราทดลองเอามาปลูกกับนา นาข้าวพื้นราบเนาะ ปกติเขาปลูกบนดอยบนพื้นที่สูง แต่หมอนก็เลยลองเอามาปรับปลูกลงพื้นที่ราบก็คือปลูกกับนา โอ้โห อันนี้อะไรเอ่ย หอยเชอรี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย อ้อยอะหอยเชอรี่ไม่เอาไม่กิน ปล่อยทิ้งไป เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้มีไข่หอยเชอรี่ด้วยดู อ่าดูดู ข้าวพันธุ์อีโตสวยมากๆเลย เนี่ย คุณอุ้ยแม่พ่อ เนี่ย สวยสวยจริงๆเลย ข้าวพันธุ์อีโตบอกได้เลยว่างามมากเลยเจ้าเป็นข้าวที่แบบ เป็นข้าวเจ้าอู้แต่เห็นทีจะต้องได้เดินออกเดินกลับละเพราะว่าน้องหมา น้องหมาเข้าไปเหยียบ ข้าวอ่ะอู้ป่าเยอะแยะเลยค่ะ เต่าห้ามลงไปนะ ป่าน้อย เต่าห้ามลง ป่าป่า ดูดูดูข้าวสวยมากเลยค่ะ โอ้ย โอ้มีล้มด้วยอันนี้มันสงสัยมันจะงามเกินไปดูดู มันงามเกินไปละล้มเลยละเนระนาดเนี่ย โอ้ยสวยมากมากเลยค่ะ ปีแรกที่น้องหมอนทำข้าวปีนี้นะคะ ข้าวพันธุ์อีโตสวยจริงๆเลยเนี่ยเป็นข้าวเจ้า งามมากเลยเจ้า โอ้ งามขนาดเลย เอียงเอียงอีได้ก่อน อ่ะ สวยสวยสวย โอ้ยน้องหมาก็วิ่งเข้าไปใน ทุ่งนาปุละ โอ้โห หล่อนละรื่นเลย กลับดีกว่าเนาะ ไม่ไหวไม่ไหว น้องหมาเหยียบเข้าเกินไปเดี๋ยวมันจะล้มหัก เนาะ โอ้ข้าวพันธุ์อีโตบอกได้เลยว่าสวย คุ้มค่า มากๆเลย เนี่ย ข้าวเจ้าพันธุ์อีโต เอออุ้ยแม่พ่อนั่นร่วงหล่น ออกมาเด้อ อืม อีกนานไหมเนี่ยที่เราจะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวงามงามปีนี้เป็นปีแรกที่น้องหมอนมาทำข้าวมาปลูกข้าวสวัสดีทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองนะเจ้าวันนี้พามาชมทุ่งนา ทุ่งข้าวเจ้าทุ่งข้าวเหนียวแล้วก็ วันนี้มาฮักข้าวโพดโตยแต่ข้าวโพดฮักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยแวะมาดูข้าว บอกได้เลยว่าข้าวปีนี้งามขนาดเลยเจ้าเป็นปีแรก ปีแรกที่มาทำนา แล้วก็ปลูกข้าวเอง ทำนาเองเนาะ ก็ประสบความสำเร็จอยู่ดูผลผลิตข้าวออกมาแล้วสวยมากเลยค่ะเนี่ย เป็นข้าวเจ้าอันนี้ข้าวเจ้าพันธุ์อีโต อันนี้เป็นข้าวเหนียวอ่าอ่าอันนี้คือข้าวเหนียวค่ะ เนี่ย สวยงามอยู่นะเจ้า สวยงาม ออกรวงหมดละแต่ว่า ก็คงอีกบ่นานได้เกี่ยว ถ้าบ่เกี่ยวก็คงจะจ้างเขามาดูดนะเนาะเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ประมาณสามไร่ที่ปลูกข้าวเนี่ย สามไร่ ข้าวพันธุ์อีโตนี่ประมาณเกือบเกือบสองไร่อะ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีกไร่หนึ่ง แล้วก็ข้าวโพดอีกไร่หนึ่ง โอ้โห ข้าวโพดเนี่ยอาจดูเหมือนจะไม่ค่อยเต็มไร่เนาะเนาะประมาณสามสองงานประมาณเนี้ยปลูกอะ ตรงนั้นปลูกข้าวหมดเลย ข้าวงามมากเลยปีนี้นะ เฮาเฮาลงทุนไป ปุ๋ยสองกระสอบเนาะ ถ้าใส่ปุ๋ยไปสองกระสอบแค่นั้นเองในพื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่นี่นะ <laughs> หญ้าก็มาถอนเองเนี่ย ตัดเองถอนเอง ห้องหมามันก็เนาะ อ่ะอ่ะ เฮงเอ้ยเตา มาเด้อ มามามา อ๋ออยู่ตรงนี้ ไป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 กลับละกลับละ ไปเหยียบเข้าเกินหน่อย ถอยออกมาแล้ว ออกมาออกมา อันนี้เป็นข้าวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็งามเนี่ย อือหือ ข้าวเหนียว อะไรนี้ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้าโห งามงาม คุ้มค่ากับการรอคอยคุ้มกับการลงทุนไปมากๆเลย ลาออกจากงานมาอยู่บ้านมาปลูกข้าวปลูกข้าวโพด หนีโควิดมาอยู่บ้านมาอยู่ แบบ ชีวิตสบายสบายเหลือเกิน แต่ <laughs> แต่มีความสุขนะบ่มีเงินแต่มีความสุขอยู่บ้านเนี่ย ดู สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาแอวมาดูมาชมนะเจ้าขอบคุณทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องหมอนทองตัวนะเจ้าเนอะ วันนี้มาฮักข้าวโพดแล้วก็มาดู นาข้าวตัวนะเจ้าเนาะ เป็นปีแรกที่ลงมือทำเองเลย ปลูกข้าวเนาะ ปลูกข้าวโพด ปีนี้เป็นปีแรก คือ ที่ผ่านมาทุกปีบ่ได้ทำนะ ป้าทำแล้วก็เราก็ไปช่วยก็ตอนแค่เกี่ยวกับสีโม แต่ตอนนี้เราทำเองเลย หาข้าวพันธุ์มาปลูก จ้างเขาไถเขาหว่านจ้างทุกจ้างนะบ่ได้มาปลูกเองนะคือ หว่านหยอดเนาะ ให้รถหยอด หยอดเข้าเราก็มาดูแลน้ำดูแลปุ๋ยอย่างประมาณเนี้ยค่ะ ดูแลเรื่องน้ำดูแลเรื่องปุ๋ย แต่ผลผลิตออกมาก็เป็นที่น่าพอใจมากๆเลย นะคะ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวโพด สามสหาย อ่า อันนี้เป็นข้าวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็งาม มีหญ้าตัวเพราะว่าบ่ได้พ่นยา ถอนเอง เออ อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดที่ปลูกนี่ประมาณสองงานแค่นั้นละฮักละ บ่ค่อยสวยเพราะดินตัวนี้มันเป็นดินที่แข็ง ฮะ ถุงไหน ถุงปูน่ะ เออ เดี๋ยวเอาไปเหอะ เอาไปละอี ถุงปูนะ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค โอ้ย มันลุยน้ำอ่ะ วิ่งอยู่กลางเข้าบนสองตัวมันน่ะ อันนี้ก็ฮักผูกข้าวโพดเสร็จละ ปูฟันยา โอ้ ปูข้าวอีโตงามงามเนาะ ปะทะเปิ่นว่าได้ผลผลิตเยอะมากเลยนะนี่ หันก็งามเหลือข้าวข้าวเหนียวก่อนข้าวอีโตอ่ะข้าวเจ้าน่ะ เม็ดฮวงมันออกหนักขนาดเลยอ่ะเนาะ งามงามงาม เป็นผลผลิตที่น่าพอใจมากเลย คุ้มค่ากับการที่เรามาลกหญ้า <laughs> ลกหญ้าไปสองวันสามวัน หัวแม่มือมันจับหมดนิ้วก้อยยังแบบ ดูนี่ ดูแบบนิ้วก้อยยังแบบเนี่ย ผลผลิตของการลกหญ้าเข้า อันนี้เสร็จเรียบร้อยฮะข้าวโพดเสร็จกันนี่เขาก็จะเอาไปสี ไปหารถโม่ข้าวโพดต่อ เสร็จละฮะข้าวโพด จริงๆอะน่าจะแล้วตั้งแต่ตะวาละ แต่บังเอิญว่ะตะวา มันค่ำมันมืดก่อนก็เลยต้องมาแฮกวันนี้แหมแค่เกินชั่วโมงก็เสร็จละข้าวโพดสองงานประมาณเนี่ยเจ้าบ่เยอะแต่ใดฮักเสร็จละปาไปดูเข้ามาดูข้าวโพดเดี๋ยวไปดูจะไคร้ที่ปลูกไว้ก่อนเนาะ เป็นจะได้ของโหนี่จะไคร้นี่ ปลูกคาปลูกจะไคร้ไว้ ปลูกมะเขือหมื่นไว้มะเขือหมื่นเขาถ้าจะมาลักไปเห็นละ กินบ่ตันบ่ได้กินสักกำเขาลักไปเหี่ยอ๋อดูจะไคร้กันเนาะ โอ้จะไคร้แต่ขาขาบ่เป็นก็ได้นี่ มัน เออขาถ้าจะบรอด เออจะไคร้หลอดอยู่เออนี่นี่จะไคร้ตะไคร้ปลูก โอ้ยน้องหมาก่อนเนาะไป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 โอเคโอเคไปไปละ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 เจ้าไปละเจ้า ได้รถสีละเอโมเลย อ๋อ เก็บอย่างขึ้นรถได้ไปเก็บมะเขือหมื่นกำ เก็บมะเขือหมื่น กระเจี๊ยบเขียว
เพิกมันนี่เอาขวางนี่ก็แบบไปได้
ขวางนี่น่ะ ขวางลงนี่เลย แล้วเดี๋ยวเขากระเผา ได้มะเขือหมื่นให้ เขาลักเนาะ เก็บกันเนาะ มันน้ำแก้วถ้าจะไม่ได้กินละ ได้สองฟักมะเขือหมื่น เนี่ยโอเค มาน้ำแก้ว โอ้ยโอเค มาแล้วมาแล้วไปตาออกไป ออกไปออกไปออกไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพ่ปัก กันนะ เก็บมะเขือหมื่นกัน ไป โอเคโอเค เสร็จละมีสระน้ำในนี้ บ๊ายบายนะคะทุกคนขอบคุณนะเจ้าพักก่อนแล้วเนาะเจ้าเนาะ